มาเลย ตามทางนั้นเลย ประเดิม MSX โอเค ถูกต้อง รถเล็กไปได้สบาย มาครับ ช่างเรก ช่างเรก ได้ไม่ได้ฮะ ได้ฮะ เข้าจังหวะที่ยากพอดี ดับ แต่ไหวฮะ ไหว <laughs> คือถ้าพลาดแล้วก็นี่ฮะ ถ้าพลาดฮะ โน่นฮะ ที่จอดด้านล่างนะ อะไร มาจอดหน้ากล้องเฉยๆ อี
แต่เดี๋ยวกล้องจับติดหลา แต่เดี๋ยวมันขึ้นไปเลย
ชันเลย ถึงมันไปแคบเรามัน โอ้ย หายหน้าหายตาไปนาน มาแล้ว ไปเลย ไปเลย ไปให้ได้ ให้ได้ เฮ้ย ให้นึกถึงหน้าลูกบ่าวไว้นะฮะ จะโหดไม่ได้แล้วตอนนี้
หมดแรงเลยรถ
รถหมดแรงเลยคน
รถหมดแรง คนก็หมดแรง
ก็ไม่ต้องแล ได้ยินเสียงแบบนั้น นั่นคือไม่ต้องแล อ่ะ
เวฟขึ้นได้ตัวไปทางโน้นอ่ะ
ไหน
ผมไม่เสี่ยงนะ
โอ้ ไม่ใช่ที่เลยครับ
เออ ดังกรอกไปนั่น
แอดมินไม่เสี่ยงนะ แอดมินนะ
เอาละ ตัวเราอนุโลม แต่บางมุดเราไม่ชอบ
ว่าไงเรา ถ้าว่าเราผ่านซีโร่เราขึ้น
โอ้ว นี่บ่ 110 นี่
หมดจีนนะ
ฮะ อะไรวะยะ แล้วในเกือกนู่นอะ
แล้วมึงทุบ
แล้วไม่ใช่เอาเลย